<laughs> หน้าตาหล่อเชียว แล้วผมไปไหนเนี่ย อ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง map นะครับ ที่เป็น reroll เป็นการ roll เพื่อหาของหนึ่งในพันหนึ่งในล้าน ใช่ครับ แต่ว่าเจ้า map นี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ก็คือ map เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหกราฟิกเนี่ยสวยมากนะผู้ชม แล้วก็เสียงฟันดาบในชุงชิงชุงชิงอะไร <laughs> อืม เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน ซึ่งแน่นอนว่า map อย่างนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ roll การสุ่มดวงนะครับ นี่ roll หรือว่าจะตาย โอ้โห <laughs> ทำไมมันน่ากลัวอย่างงี้ ผมเปิดเอาไว้ประมาณคืนนึงเรียบร้อยท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าไอเทมเนี่ยมันมีการ full ได้ด้วย โอ้เสียดายมากเลย น่าจะกด auto แบบ auto sell เอาไว้จะได้เอาแต่ของดีๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเราได้อะไรมาบ้าง ซึ่งเจ้าแบบนี้เนี่ยคือมันมีความสุดยอดก็คือ มันจะมีอาวุธมีของสวมใส่ <laughs> เพียบไปหมดอันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้คืออะไรเป็นเป็นรูปดาบควง มีรูปเอ่อกระเป๋ากระเป๋าโอ้มีดาบครับ ทั้งดาบทั้งชุดทั้งกางเกงโอ้เหมือนไมค์ครับเลย มีรองเท้าไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่ามีครับ โอ้แสดงว่ากางเกงรวมรองเท้าไปเลย มีโอ้โหมีสายเวทด้วยอ่าประมาณนี้ ซึ่งอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือของที่ผมได้โอ้ผมได้หมดแล้ว โอ้นี่โอ้ <laughs> ระดับสีแดงท่านผู้ชม อันนี้โอ้โหผมได้เกือบสูงสุดเลยเหรอ <laughs> อันนี้หนึ่งในเท่าไหร่เนี่ยมาเดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนดีกว่า ซึ่งหัวแดงๆนี่โหเท่เท่เท่เพิ่มเลือดมาอีกสองร้อยนะครับท่านผู้ชม คือแบบนี้อธิบายก่อนก็คือเราต้อง roll นะครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้ของดีๆไปสู้ dungeon นั่นเองคล้ายๆ Solo Leveling เหมือนกันนะครับอ่ะอย่างน้อยก็มีหัวและอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มเติมก่อน สีม่วงครับเป็นชุด เดี๋ยวนะ สีม่วงกับสีแดงมันต่างกันเลือดต่างกันแค่สอง <laughs> จริงไหมเนี่ยกางเกงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ๋อโอเค ก็คือหัวเนี่ยจะเพิ่มน้อยอ่าครบเซตแล้วครับ ชุดมีไหล่ด้วยหรออย่างงี้ เนี่ยมันมีอยู่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับมีอยู่เจ็ดชิ้นอ่ามีดาบมีดาบอ่ามีดาบลองใส่ดู damage เพิ่มมาสี่สิบโอ้อันนี้คือดาบดาบใช้สองมือได้หรออ่าไม่ได้นี่คืออะไรอ่ะ <laughs> แป๊บนึงคาถาเวทอ่ะไม่น่าใช่ครับอ๋อมันมีสายนะผู้ชม ว่าเราจะเล่นสายดาบหรือว่าจะเล่นสายเอ่อเวทเนี่ยวันนี้เดี๋ยวลองสายกายภาพก่อนดีกว่า ก็คือสายดาบปกติเลย ซึ่งดาบอันไหนดีที่สุด เดี๋ยวได้เมื่อกี้ผมเห็นสายเวทสีม่วงหรือเปล่าอ่าผมเปลี่ยนใจแล้วครับ <laughs> เราเล่นสายเวทดีกว่าวันนี้ แล้วอีกสามชิ้นนี่คืออะไรอ่ะ มันคืออย่างอ่ะอืมโอ้โหนี่เหรอเลสตาฟหนึ่งสองอันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม อืม ลองใช้สักอันหนึ่งเพราะว่าเรามีสองอันอ่ะโอ้เป็นของที่แบบเอาไว้ใส่ได้ครั้งเดียวหรือเปล่า หรือว่าอะไรอ่ะ ใส่ไปก่อน ยังมีเหลือไฟ โอ้โหธาตุไฟเหรอ มาครับ <laughs> อ๋อเป็นสายเวทหรือเปล่า เป็นสาย skill โอ้โหนี่สุ่ม skill ได้ด้วยอีกสามช่องนี่คืออะไรครับท่านผู้ชมอืมมีอะไรแปลกๆให้ใส่ไหมไม่มีแล้วครับมีแค่นี้มี skill อ๋อนี่นี่เขานับเป็น skill สามอันนี้มี weapon ก็คืออาวุธมีอ่าชุดแล้วก็มี item อ๋อน่าจะเป็นการใส่ item แต่ว่าเรายังไม่มี item เลยครับเอาละผมต้องการอะไรอีกไหมเราดูตรงดาบนี้ดีกว่า เหมือนเป็น rune ครับตรงนี้อ๋อเป็น craft เหรอคือเราต้องฟาร์ม dungeon เพื่อเอามา craft ของท่านผู้ชมแล้วก็แต่ละอันเนี่ยมีความสามารถต่างกันนี่ไงได้ของดีขึ้นอะไรงี้ใช่ไหมสุ่มของเร็วขึ้นซึ่งมีโอกาส craft ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> คือถึงแม้ว่าเราจะฟาร์มครบแต่ก็ไม่การันตีครับอือหืออะไรเนี่ย <laughs> นี่มันระบบแบบนี้เอามาเผาผลาญพลังชีวิตคนดูเอาล่ะมาดูชุดหน่อยโอ้จากหน้าตาหล่อๆเมื่อกี้ <laughs> กลายเป็นหน้าตาแบบใส่เกราะชุดเต็มเรียบร้อยได้สีแดงมาตั้งอันหนึงมันมีอันนึงที่สีสูงกว่าอันสีแดงก็คือเป็นสีสีม่วงซึ่งเขาเรียกว่าอะไรผมขอเรียกว่า secret แล้วกันเนาะเป็นสีของ secret แล้วคาถาผม <laughs> เอาคาถามาตีเนี่ยนะ โอ้ยเสียของหมด <laughs> อันนี้อะไรอ่ะร้อยคูณร้อย lucky อืมเก้าสิบเก้า Robux อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนโอ้มี up skill ด้วย up rank ครับท่านผู้ชมมี up rank อ่ะมาดูในร้านค้านิดหนึ่งท่านผู้ชมก่อนจะไปเพิ่มโอกาสการ craft ของอือหือมีเอ่อสุ่มเร็วขึ้นเพิ่ม lucky โอ้อันนี้น่าสนใจนะร้อยสี่สิบเก้า Robux เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่ม lucky เหมือนกันเพิ่มมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้เงินสองเท่า เอ็กซ์ พี สองเท่าอ่าคูณร้อย contact lens นะ <laughs> แล้วเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรไม่รู้แล้วก็นี่อะไรอ่ะ reroll face สุ่มหน้าเพื่ออะไร <laughs> หน้านี่มันเอามาช่วยได้ด้วยเหรอแล้วก็นี่ครับมี boost lucky อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะลองคูณร้อย lucky ดูครับดูซิว่าคูณร้อย lucky รอบนึงเนี่ยจะได้อะไรแต่ว่าเดี๋ยวลบของก่อนมาครับรอบหนึ่ง มาครับ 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 หนึ่งในร้อยเดี๋ยวฮะแค่เนี้ยไม่เห็นได้เลยเลยมาอีกสักรอบหนึ่ง มาเลยครับรอบนี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> ขอขอขอโทษ พอเลย <laughs> ผมว่าสุ่มเองดีกว่าอ่าระบบน่าจะมีเบื้องต้นแค่นี้นะท่านผู้ชมก็คือเหมือนอ่าเพิ่งแมปเพิ่งมาด้วยนะครับท่านผู้ชมก็น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่ามี create party มี join party ด้วยโอเคโอ้แสดงว่าลงเขาเรียกว่าลง raid ลงดันเนี่ยสามารถลงเป็นเพื่อนได้แต่ว่าลงกันเยอะๆได้แต่ว่าเราลงคนเดียวมี rank D rank C มี rank B แล้วก็มี rank A ไหมมีสูงสุด B ครับตอนนี้ที่เวลสี่สิบเลย เราไป rank D ก่อนโอเค อันนี้ต้องเวลห้าเวลสิบห้าก่อนถึงปรับระดับให้ยากขึ้นได้ item ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมอืมเหมือนมาลองดูใช่ไหมอ่าอ่าได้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 ไม่มีปัญหา มาครับนะเปิดเสียงหน่อย <laughs> ทำไมเสียงมันเอีย มันเสียงแบบสะท้อนมากโอ้โห start dungeon โอ้นี่มัน Solo Leveling ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหคล้ายคลึงอย่างมากสตาร์ทมาครับ มีท่าหนึ่งท่าสองน่าจะฮิวท่าสามเป็นไฟ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว อืมอ่ะฮะอ่ะฮะโอ้วิ่งไม่ได้หรอ เอาวิ่งได้สิมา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 อือหือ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 คาถาเวทมีไว้ทำอะไรไว้ทุบ <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วจะใส่คาถาเวททำไมกดเลขสามหน่อยผู้ชมเผาไฟตุ้ม ไม่มีใครตายเลยสักคนอืมโอ้มีเขาเขาเขาปล่อยไฟใส่เราได้ด้วยครับแต่ว่าเราเลือดไม่ลดเลยนะสายเวทคนนี้สายเวทคนนี้มานี่มานี่เลย อ่ะฮะได้อยู่ได้อยู่อ่ะฮะอืมมาสู้เวทกับเราหน่อยนี่เป็นไงไม่ตายครับอะไรเนี่ยสายเวทมาต้องต้องปาตรงตรง นี่โอ้โหไม่ได้อะไม่ไม่อะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยหลบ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 โอเค โอ้ตีไม่โดนอ่ะฮะอืมฮิวฮิวฮิวโอ้โห โอ้มันเหมือนกัน wave หกครับท่านผู้ชมตอนนี้ เดี๋ยวเราจัดการแบ็คโอ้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 จัดการพวกนักเวทก่อนใช้ใช้ใช้เวทไฟนี่ตุ้ม ฮิวโอเค โอ้บอสครับ wave ที่สิบฮิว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  อ่ะฮะมา บอสครับจริงด้วยโอ้อีกิตไม่ใช่ เอาละปาเวทใส่ก่อนปั๊ม ไม่แรงเลยตีแรงกว่าเยอะ <laughs> โอ้ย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  เออขอสวนขอสวนขอสวนแลกหมัดกันไปแลกอ๋ออ๋อขยับสิ โอ้ ตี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 สวนตีสวนอ่ะแลกกันไป แลกกันไปใครจะตายก่อน อือตาเราตาเราตีเรียบร้อยครับอันนี้คือง่ายที่สุดโอ้โหยังยากอยู่นะได้ อี เอ็กซ์ พี กับทองมา ว้าวโอ้ใช้ได้ครับอันนี้หลังจากเมื่อกี้นะครับที่ลงดันเวลแรกไปเนี่ยผมก็ไปฟาร์มนอกรอบอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าได้ mythic แบบเพียบเลยเดี๋ยวเราไปย้ำแค้นกันใหม่เพราะว่าไอ้เจ้า lucky คูณร้อย Robux เนี่ยอย่าไปหาซื้อนะ <laughs> มันไม่คุ้มเลยหรือว่าผมอาจจะดวงไม่ดีอ่ะไม่เป็นไรซึ่งไม่ได้ของที่แบบธรรมดามากเลยแต่ว่าเมื่อกี้ไปฟาร์มนอกรอบมานิดนึงได้นี่เลยนี่คือสายอาวุธดาบนะครับท่านผู้ชมซึ่ง damage เจ้าเวทเนี่ยประมาณสามสิบนะครับแต่ว่าเจ้าดาบที่ได้มาล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ damage กับเจ้าอีกอันหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด damage <laughs> โอ้นี่มันบ้าไปแล้วครับ อือหือ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณแปดเท่าเอาละชุดก็ครบเซตเลยป่ะไม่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 ครบไม่ครบ <laughs> ขาดกางเกงอยู่ไม่เป็นไรกางเกงเป็นสีม่วงอยู่ก็ถือว่าเป็น เซต mythic ระดับหนึ่งอืมประมาณนี้ครับซึ่งอาวุธก็ได้มาเขาเรียกว่า skill ได้มาใหม่หมดเลยนะครับได้มาใหม่เพียบเลยเดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยดีกว่าเอาอันใหม่ๆเข้าไปครับท่านผู้ชมเอาอันใหม่ๆเข้าไปมีดาบจ้วงๆนี้ด้วยเอาดาบจ้วงๆมาเอ๊ะทำไมใส่ไม่ได้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเน็ต ping ขึ้น <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยอืมดาบจ้วงๆไม่นะ skill เราทำไมใช้งานไม่ได้หรือว่ามันเป็นเฉพาะแบบสาย healer แล้วแบบเขาจะใช้กับเราไม่ได้เพราะเราคือสายดาบหรือเปล่าเอ่อไม่มั่นใจครับแต่ว่านี่ดาบสองอันนี้ใช้ได้นะซึ่ง healer นี้ใช้ไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนถ้าสมมติเราเอาสายเวทไปใช่ไหมเดี๋ยวเราลองใช้ weapon หรือว่าเจ้าสายเวทเนี่ยแล้วใช้ skill ดาบได้หรือเปล่าได้ไหม ไม่ได้อ๋อ <laughs> ว่าอยู่ว่าทำไมใส่ไม่ได้โอ้เจ้าดาบ runic นะครับ mythic นะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องใช้ skill ที่รองรับกับมันสายเวทก็ใช้งานไม่ได้นี่ไงจริงด้วยครับไอ้นี่คือดาบใหญ่ใช่ไหมนี่ไอ้นี่คือดาบเล็กแน่นอนเลยจ้วงรัวๆอย่างนี้ใช่ครับ นี่คือผมเป็นดาบใหญ่มันก็เลยทำมัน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 ก็เลยใช้ skill อื่นไม่ได้ไม่มี healer ด้วยนะอ่าซวยแล้วแต่ว่าโอ้โหดาบใหญ่มากเลยนี่โอ้ดูกราฟิกท่านผู้ชม <laughs> อืมต่อสู้ท่ามกลางแสง moon เท่ไปไหนเนี่ยอ่ะมันมีแบบเอ่อเอาไปตีบวกไหมไม่น่ามีนะครับอันนี้ mythic เรียบร้อยอ่ะ mythic หมดแล้วไปดูซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าซึ่งเวลตอนนี้เราก็อยู่เวลสิบใช่ไหมอ่ะเอาโหมดที่ยากขึ้นมาหน่อยดีกว่าอืม start dungeon มาครับรอบนี้เดี๋ยวนะคือชุดกับหัวเนี่ยโอ้โหมันเข้ากันมากนะเป็น mythic แล้วกางเกงอะไรเนี่ย <laughs> มาครับโอ้โหดาบใหญ่มากแล้วผู้ชมดูโอ้โหกว้างกว้างมากกว้างมากนี่ wave สองแล้วรวดเร็วอ๋อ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 ท่าสองหน่อย โอ้ โอ้ดีว่ะสายเวทอยู่ท่าแรก ตุ้มโอ้โอ้โอ้ผมว่าผมต้อง control แบบนี้ครับเป็นกด shift อ่าแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งโอ้โหเกี้ยง โอ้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 อุ้ยเขาแรงมากเลยท่านผู้ชมเราไม่มีฮิวนี่อ้าวซวยแล้วครับจะไหวหรือเปล่าอ่ามาต้องเล่นแบบ เย็นๆนะครับผมว่าเริ่มต้นเนี่ยเอาเป็นสายฮิวก็ดีนะผู้ชมเล่นง่ายดีนะครับอือฮึ มาปาดแปดอ๋อต้องอยู่ใกล้ๆก่อนอ่ะฮะอ่ะฮะไปดีกว่า <laughs> มาอืออือโอ้ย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 ปาดแปด ปาดแปดครับอือหือเกี้ยงปาดแปดบอม <laughs> โอ้โหตีธรรมดาก็ได้นะจริงๆ <laughs> มันก็แรงพอๆกันเลยนะบอมเรียบร้อยหมดเลย wave ที่สิบเรียบร้อยมาเลือดเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดสวยแล้วครับอันนี้คือโหมดที่ยากขึ้นนะก็เลยยากนะครับท่านผู้ชมตีลบลบลบโอเค <laughs> ตีทีเดียวบอสครึ่งหลอดเดี๋ยวมา skill บัมโอ้ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตีแรงเหมือนกันเขาตีแรงจบท้ายด้วยท่าแรก เรียบร้อยโอ้โห damage เราบ้ามากเลย <laughs> โอ้โหโหดมากโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปสุ่ม Secret ก่อนแล้วกันสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าใครไม่อยากเสีย Robux แบบผมร้าน Bew PaKorn นะครับไอเทมราคาถูกเพียบเลยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ